สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนสวย ทำความสะอาดสามัคคีพี่น้องอยู่เดินวัด กะเกียม กะเกียมต้อนรับ บุญผาป่าสามัคคีนะพี่น้อง บุญผาป่าสิมาแต่ผู้ใดแต่ไทยพ่อพี่น้องเลย ชาวบ้านเฮาก็เลยมาทำความสะอาด กะเกียมต้อนรับเพิ่นเนาะ นี่แหละ เริ่ม กะเกียมตั้งแต่วันที่สิบเก้าบุญผาป่าวันที่เสาหาเสาหกพี่น้อง กวาดใบตองแห้งเนาะพี่น้องใบตองมันหล่นลายมันก็หก สูตรไงขับที่ แต่เช้าๆพอได้ชาวบ้านเขาลงมานี่แต่ว่า สาว แพงหากลงมา ลงมาก็มีน้ำ สองแพ็คของปลาเมาแพ็คหนึ่ง เก็บเงินเฮือนละร้อยสามสิบบาทเนาะพี่น้องกับน้ำหนึ่งแพ็ค น้ำนี่ก็ไว้ต้อนรับแขกคนมาร่วมงานเนาะบ้านไก่บ้านไก่ แขกที่มาร่วมงานว่าสันซะพี่น้องน้ำดื่ม เก็บเฮือนละแพ็ค เงินเฮือนละร้อยสามสิบ มาขางนี่ หลายคนเติบขาง วางแผนพระบานวางแผนสิมีลำวง
เข้ามาตะกี้ก็บ่มีเด็กน้อย แม่น สไลเดอร์นะมาลงนี่เหมาะแล้ว ก็เว้าพื้นก็หารายได้ใส่วัดนำ
อ๋อเพิ่นสิให้ลงทางนั้น
เออย่านอันนั้น
กำลังปรึกษาสไลด์ดอกสไลเดอร์กสิมาลง เอาลำวงมางานแนวซะพออบอุ่น
ระวงหั่นแหละเจ้าเสียหยาพี่หมอบเจ้าน้ำพี่หมอบก็ค่ะ เจ้าน้ำพี่หมอบก็ค่ะห้าเครื่อง
มองนี่สิมาลงลำวงนะ
แม่น
แม่นบ่
แม่นแม่นของเก่าคือมื้อนั่นแหละ
อุ้ย
คันสิให้ลงอยู่แบบ
ก็เลยว่าเสียหยาพี่หมอบพะนะอย่าน้ำพี่หมอบก็ค่ะ
สไลเดอร์มันอันนั้นเด็กน้อยมันยาก
อันนั้นได้สะเดิมต้นนั้นได้ห่มโพเด้
สไลเดอร์
เออ
ก็เลยว่าทำความสะอาด
ลำวงคือมาอยู่ลี่ใช่ปะ <laughs> ลำวงคือมาอยู่ลี่แต่
แก้มทางอยู่นี่
บอนสิเต้นว่าซะพี่น้อง อันบ่ต้องเอาออกไปยังมันจังเกาะขาไปนำ มันจังขั้นหยอกหยอกแงก
เท้าหางเสียงจากขาขาวเนาะ
เออมันจังขั้นไปนำเอาเต้นแล้วเก้าขาไปนำ
โอ้ยสวนะพี่หมอกก็ใครแล้ววะ
โง่ขึ้นมาเฮือนพี่น้องเอ้ยหาน้องบอด เพิ่นลงไปแต่สาวๆผู้แม่ยังล้างเฮือนยังหดต้นไม้ต้นหยังยังหด ทางนี่ บัดนี้ ลงไปบัดบ่เห็นลูกจะมาหาหอบวัดก็บ่เห็น โง่ขึ้นมาว่าสิให้น้องบุมไปนำอยู่กลางบ้านเพราะว่าขึ้นมาแล้วขึ้นมาเบิ่งการ์ตูนอยู่ในโอ้ย ลูกก็ได้ อ่ะลงไปใหม่บัดนี้ ลงไปใหม่ลงไปใหม่ ไปถามไผกับบ่ฮู้เรื่อง <laughs> บ่เห็นพอดว่าซะ คนเป็นสี่ห้าสิบบ่เห็นเด็กน้อยปุ้ย ผู้ใหญ่นี่ก็ได้ บ่ซ้อมเด็กน้อยจักดีเนาะลูกไผเป็นลูกไผกับบ่ซ้อมเลยเนาะเซลเซล เห็นแหละบัดนี้ เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
เออ เมื่อ บอดเอ้ยอยู่นี่อ่ะบอดคือบ่บอก บอดคือบ่บอกหมู่บอกแม่ บอดมาแล้ว มาแต่ถึงมาแต่นี่
มาวัน
มาบ้านนี้เออ
แล้วเลยเด้มา
ซ้ำดอกมะพริกมันเบิดแล้วเนาะ ปิดแล้ว
บอกเขาเจ้าอันสิยุดบุญนั่นเดือนสามเด้เขาเจ้าก็กินนุ่นเดือนสามเด้
อืม
เจ้ายา
ผู้ไทยคือกัน
ก็พูละร้อย
หกร้อยเลยสองแบบประมาณบุรพีร้อยประมาณ
เออเดินทางมันก็เป็นพันหมดแล้วเนาะ
ก็ประมาณพันปลาย
หลานชายมาแต่ซ้ำดอกหมากผีก มานเงิน แท้ๆว่าซะ <laughs> ใครกว่าอยู่บ้านเนาะ ป้าโถ มาเห็นบัดเนี่ยปะคือป้าโถ อ่า แห่งใหญ่กว่าเก่า
แม่ เอาปื้มซะบะ
สุดแล้วแต่แม่ครัว นั่นพุ่มลุงอยู่นะฮะ ตารถนะ เขียนใส่เป้ากลางเด้อ จำจีของรถ
ร้านเนี่ยแต่เก่าเขาสั่งนี่จะสั่งทั้งบ้านก่อนค่ะมาเลยเขามาเลยเขาแล้วว่าไม่มีกาแฟจ้าเขาอ่ะ เขาเห็นไม่แม่ใช้
มามาแต่พันปกปกตะเลินมามาซับเนาะ
เอาเอาเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดป้าเมาเฮ็ดเอาคะแนนแน่เอาเฮ็ดสิถ่ายให้ เอฟ ซี เบิ่งนี่ โอ้โอ้ยเฮ็ดเอาคะแนนค่ะเนาะโอ้อ่า คือคือคือโอ้อยู่ธาตุกับเขาไปแล้วโอ้
สบายดีเด้อ คอยที่จัดสถานที่ให้มันแปลน วัดบ่อนแขกก้นที่ย่างเด้
อยู่ธาตุกับเขามาอย่างบ่เดี๋ยวนี้
ว่าย่างเลาะไปเบิดแล้วแถวนี้
เออเอาเอาเฮ็ดเฮ็ด
ออกกำลังใจสุดๆแน่
เฮ็ดแน่คอยเฮ็ดเฮ็ดคอยสิเป็นคนเว้าแล้วก็คอยก็สิเป็นคนถ่ายนี่เอา หมวกสีชมพูน่ะก็เฮ็ด หาวหันแน่
โอ้ยจะทำให้ได้
หาวหันแน่บัดไปตักมันน่ะน่าคือตึงตึงแท้ แม่ค้าซื้อมันซื้อข้าวพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวผู้ใดอยากขายก็ติดต่อมา
อ้าวบ่หาวได้ไหม
ลาว่าตักเอาเอง มันก็ตักเอาเองบ่ยากให้เจ้าของตักเราอะ บริการดีบริการถึงเฮือน
บริการทั้งร้านอยู่แล้ว
อ่า
ร้านไม่ใช่กันน้ำแล้วลูกน้องจะเป็นวินละเขานั่งกัน
อันนี้ก็ ออกกำลังแห้งๆแน่อันนี้นะเพราะให้ผู้บ่าวสนใจ โสดมาหลายปีเลย
สดมาหลายปีแล้วบ่เจ็บทางใดเนาะจะมาสนใจเนาะ
โสดมานี่จักปีแล้วเว้ย ห้าหกปีแล้วบ่
วายกลัวแล้วเหรอ
ฮะ
สิบปีบ่ให้
มันแม่นบ่ อือ
ไอ้โมเดลโมเดลสิบห้าปี แล้วส่วนไป เอา คือปล่อยไว้หลายปีแท้เฮ้ย
เจ้ากระตอกเราขึ้นเนี่ยกว่า ถามดูเราอยากได้หรือบ่อยากได้
อยากได้หรือบ่อยากได้ มาแล้วบ่อยากได้ได้หาผัวแล้ว อีสันนี่อยากได้อยู่แต่อยากได้บักลาคาบบักลาคาบบักลาคาบ
เกิดทางแนวนี้พี่น้องเอ้ยแนวนี้แหละจังว่าน่ะนะ
มันกันเลยบ่ได้จักเทื่อ
เผาเผาหัวงู
สองคนสองคนต้องมาถ่วงกันได้โตเขาบ่ได้จ้าเฮ้ย มันจะคล้องเลยเฮ้ยเจ้าของบ่ได้สาว
เอ้ยเจ้าน่ะแนวได้ก็ได้
ตัวนี้อยากได้ผัวเฒ่าบ่
ยังบ่ยังได้ผัวสาว
อยากได้ยังบักลาขับคือเองเนาะ
บักหลาครับ
นั่นแหละมันจังบ่ได้นะอยากได้บักลาขับ
โอ
หัดบ่มีเงินเด้บาทนี่
้ย
ก็เลยบ่ได้
ว้ายคันมีเงินมันก็ได้แล้วบักลาขับ
บักลาขับก็ไปลดหุ่นแหน่ ขับบักลาขับก็ได้โหเบิ่งแหน่สำกับพุ้ยยังอยากบักลาขับ เอาเถ่าหัวงูก็ยังให้มันรอดซะ
แล้วจะไปโหลดเลยเนาะจะอ้วนมาสำนีก็จนพอตายแล้วอ้วนแล้วก็จะไปโหลดอยู่
นาน บ่ได้แล้วแหละบักลาขับได้แต่เถ่าหัวงูโลดคะแนน
บ่ได้เลย เลยบ่ได้น้ำเขาซะเนาะบ่ได้ก็บ่เอาซะดอก
ปลาเมานี่เถ่ามาเครือคืนอันนี้นะ
บ่ได้ก็บ่เอาซะดอก เนี่ย
เฮาบอกว่าอย่าเอานะบักลาขับนะใต้บ่หลาบเฮาบ่ให้ละเอาเถ่าๆแน่ปลาเมานี่
เอาแต่เฒ่าแล้วก็บ่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวมือบุญก่อน
แม่นเบ้ย
มันสิเอาแต่ถ้า
ประกาศนะ
อีตวน มึงน่ะบักลาขับหรือบักหรือเถ่าหัวงู
อืมบักลาครับผู้นั้น
<laughs> บักลาขับอีกเลยมึงอย่าให้กูเห็นเด้อว่าเป็นบักลาขับหรือเถ่าหัวงู
ว่าโง่แล้วสี่สิบสี่ห้าสิบแบบนี้
น่า <laughs> เฮ้ย อีตวนนี่นี่นี่เพื่อนซะแพงนี่ได้เถาว่างูได้พี่น้องบ่เป็นบักหลาครับ
ว่าโง่ได้เด้อหาสิบไปได้
อาชีพเว้ย
ได้มาพัวเฒ่าก็ได้สมบัติเลยน้องพี่
ตัวว่าผัวเฒ่ากับผัวอันบักหลาขับตัวดีๆเฮ้ย ฮะ
เฒ่าได้เลย
เฮ้ยบอกป้าเมาเนี่ยเฮ้ย
บักเฒ่ามันเอาใจดีได้บักเฒ่าได้เฮ้ย
นั่น
อันเดียว
บอกแล้วแน่บอกแล้วแน่
เอาใจดีเด้ มือบุญจะประกาศหาผู้เฒ่าก่อน
เฮ้ย เล่านะเอาแต่ผัวน้อยไปแล้วเอาใจเขา
เออบ่ดูเลยบักลาเอาบักลาครับเอาเฒ่าได้เอาใจดีได้
บอกบอกแล้วแน่
เออนั่นน่ะบ่เฮ้ย
เฮ้ย
นั่น
แหละแหละเขาให้เอาเฒ่าได้แหละ
บักหลาขาดจะได้มันก็ไปอีกแล้วบักหลาขาด
นี่ เขาประสบการณ์หลายทั้งเฒ่าทั้งหนุ่มเขาว่าผู้เฒ่านะเอาใจดี
เห็นบ่
เออ
เพื่อนฉันน่ะน้อยมันกับบักหลาขับมันก็ได้ <laughs> บัดนี้มันเอาผู้ถามว่าได้ดีมันว่า
เออ
นะ
ดีนะ
เดี๋ยวว่าแน่นอนบ่จ้าค่อยเข้าจังบ่มีน้ำหมูตะเถื่อ
ว่ามือบุญมือบุญอย่าพลาด ฮะเจ้า
ถามบุญบุญเด้อ
อย่าส่วนอย่าลืมส่วนผู้บ่าวทั้งหวยม่วงเด้อกันแนวนี้
เดี๋ยวขวักน้ำเปียกกันนะเฮ้ย
ใส่หมวกอีกแล้ว
ทั้งพ่อก็ได้
หวยก็ว่ารุ่นอัน อันนั้นแน่มีอยู่ดอก
เออเอาสิ
ถ้ารุ่นบักหลาครับดีอยากอึดเด้อเนาะ
ราคามันอืด
เออ
นี่เราบัตรประกาศก็ได้เงินปัดหอบหนี้บ่
หลาค่ะ
เงินบัตรประกาศมันได้เงินแล้วบัตรหอบนี่ปลาจ้ะ แล้วบักลาขับไปได้ไหม
บ่ได้ บ่ได้ซะ
บักลาเอ้ยคือตัวเอื้อยเลย ใช้มันตัวเสียมันต้มมันใช่จ้ะ คิดมามันละเมื่อยหัวใจซะแหละ
ไอ้เฮ้ยมันคือหลายแค่เฮ้ยหยาพี่หมอก เอายังเอายังอยู่ กินดอนนี่บ่บาด เด้ง
มันคือบ่เบิดจักเถื่อเนาะ เขาสิกางโตมาฮอดพี่บ่
ไม่
เขาจะสิลงมองได้ตรงนี้บ่
นี่แหละนี่
ปีนั้นน่ะมันบ่ได้มาฮอดพี่นะโตกะ
อันนี้มัน ใกล้กกตาลเขาบอกลงบันไดดันมักตาลหล่นใส่หัว
อืม มันบ่มีหมักตาลยามนี้นะ
นะมันหล่นเด้
อุ้ย
เออนี่เดียว
ฮ่ายังมีหมักตาลอยู่เฮ้ย นี่
เฮ้ยนี่ก็
อืมยังมีหมักตาลเป็นอยู่นะ
แพง
ฮะ
น้ำพี่หมอบถูกค้าเดี๋ยวไปหลักตาเอาอีกแน่ผู้บ่าวสาวเฮ้ย เปิดทอดมือผัดพิซซ่ากัดเต้นดอเต้นดองน้ำพี่หมอบขูดแชร์เลือดย่อยเลือดง่ายเออนี่นะนี่ก็ไปเอาดีๆเด้อ
อ้าวมันเมาแล้วมันสิฮู้มือติ มันก็คันซื่อๆเนี่ยแล้ว
ฮะ
น้ำพี่หมอบก็แข่งก็คากันมันก็คันยองๆแงก
ตาเมา ฮะ ขัดปากตามคะแนนบอกได้ลงไปใส่หัวตอนเต้น เออ บ่ มันบ่ได้ตรงพี่อยู่พี่ เกาะไปเลย โอ้ยสิขอสอนสามเพลงสิบ่ห้ามห้ามบ่เนาะ ตายยังขาดแค่แต่สามเพลง
หญ้าพี่หมอบนี่หลายเนาะ
อืมลายเป็นด่างเป็นด่าง ด่างให้ด่างใหญ่ๆ
ข้างหน้าก็แล้วแล้วบ่หรือยังบ่แล้ว
สิบเอ็ดโมงแล้วบ่
มาเฮานี่ก็ขอจบคลิปก่อนพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อสบายดี